เราเริ่มที่จะต้องกลับหวนกลับมาพัฒนากันก็จัดอบรมครูโดยใช้ครูสอนครูเนี่ยแหละ
มีสองคน ต่างกันแค่นี้
เออนะถ้าพอพูดเรื่องชุมชนจะบอกเลยว่าที่โรงเรียนจุฬาภรณ์ จุดอ่อนคือเรื่องของชุมชน จุดอ่อนของเรานะคะ เพราะเราเป็นโรงเรียนประจำ แล้วก็มาจากหกเจ็ดจังหวัด เพราะนั้นเด็กของเราที่มาเรียนมันไม่ใช่เด็กอยู่ในพื้นที่ที่ตั้งของเรา เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าโรงเรียนไปสัมพันธ์ดูแลคนพื้นที่ตั้งนะแล้วการที่เขาเป็นโรงเรียนประจำเนี่ยเด็กเขาเหมือนมีตารางเข้าค่ายทั้งปีอะ การที่เด็กจะออกไปข้างนอกเพื่อไปทำกิจกรรมข้างนอกเนี่ย ทุกวันทุกวันตอนเย็นเนี่ยมันค่อนข้างลำบากไม่ได้แต่ถามว่าเรามีส่วนไหมที่นำปรัชญาไปใช้น่ะเด็กอาจจะได้แต่ชุมชนเราเราเราไม่ไม่มั่นใจนะเช่นเด็กก็ทำโครงการในวิชาสังคม ครูเขาบอกว่าต้องการให้เด็กเกิดจิตอาสา แล้วก็ต้องการครูให้ให้โจทย์เด็กไปว่าเออเนี่ยมันเกิดภาวะโลกร้อนเนี่ยนักเรียนจะทำยังไง ที่ไปเกี่ยวข้องเด็กเขาก็เลยทำโครงการขึ้นมาเขาใช้ชื่อว่าโครงการปลูกต้นไม้ฝากไว้กับชุมชน แล้วเขาก็เอาหลักปรัชญาไปวิเคราะห์ โดยการที่เขาจะไปปลูกต้นไม้เนี่ยเขาบอกว่าลองถ้าไปปลูกไว้เหมือน เหมือนหน่วยงานต่างๆที่ไปปลูก ไปปลูกแล้วก็ทิ้งให้ ให้ธรรมชาติดูนะ ดูแลเนี่ยต้นไม้มันก็ตายก็อะไรแบบเนี้ยเพราะนั้นเขาก็บอกวิธีการของเขาก็คือเขาไปบ้านชุมชนที่เนี้ย ปู่ย่าตายายนะแต่ไม่ใช่แบบเป็นญาติพี่น้องเขาอะก็ไปคุยขอปลูกต้นไม้หนึ่งต้น ต่อหนึ่งบ้านหนึ่งหลังเนี่ยนะคะเขาไปนะโดยต้นไม้ที่เขาไปปลูกเขาก็จะหาเป็นแบบประเภทไม้ แล้วเขาบอกว่าถ้าเขาเขาก็บอกเหตุผลว่าทำไมเขาต้องไปปลูกฝากไว้กับบ้านชุมชนเพราะเขาไม่มีเวลาที่ออกไปตลอดที่จะไปรดน้ำดูแลต้นไม้เพราะเขาเป็นเด็กประจำเนี่ยเวลามันถูกกำหนดเพราะนั้นวันไหนถ้าเขาออกไปไม่ได้คนที่จะรดน้ำต้นไม้ให้เขานั่นก็คือ คนเจ้าของบ้าน แล้วต้นไม้พอมันโตขึ้นมามันออกผลก็